ตื่นแล้วหรือจ้า ล้างหน้าแล้วบ่คุณยาย
อืม
ล้างหน้าแล้วมานั่งใน ทางหน้าแล้วนั่งในที่นั่งประจำวันแล้ว คุณยายมานี่
อืม
อากาศ ดีบ่ ไปขายทางใดล่ะ บ้านก็จันแว่นมีงานหยังอีก รอ รอพระอีกบ่ เออ
เป็นเสร็จ
สังกะรีวัด
อืม
<laughs> เอิ้นให้ไป ทำบุญนารันมาแล้วไปแล้วนะคุณยาย
อืม
ได้นิดเดียวเองยังไม่ถึงนาทีเลย ไม่ถึงนาทีเลยคุณยาย ขึ้นรถก่อน ขายหวยลอตเตอรี่ก่อนนะคุณยาย หวยลอตเตอรี่ก่อน <coughs> นี่น้ำบ่ในรถ โอ้โหมีน้ำด้วย โอ้ยไม่ได้ เดี๋ยวจะเปื้อนเดี๋ยวเอาแค่นี้ดีกว่า เปิดรถก่อนเปิดรถก่อนข้างในมันเปื้อน เราก็ไปเข้าห้องน้ำมาติเด้อ ห้องน้ำก่อน ใครไป นั่งอยู่เฉยๆเลยคุณยายเนี่ย ยังไม่ได้ไปจ้ะยังไม่ได้ไป โซเฟอร์เขาห้องน้ำอยู่ เดี๋ยวถ่ายคลิปยายต่อก่อน นะคุณยาย ถ่ายคลิปคุณยายต่อก่อนเป็นยังไงคุณยาย อยู่กับไผมื้อนี้ไผมาอยู่เป็นหมู่มื้อนี้
โอ้
ฮะ
อยู่เป็นหมู่
ไผมาอยู่เป็นหมู่ยายมื้อนี้
อืม
ฮะ
เป็นหมู่
ไผมาอยู่เป็นหมู่จำได้บ่
<laughs> จับใจชัว
จำได้อยู่หวะ
อืม
โอ้เก่งอยู่ตัวสันว่าจำได้อยู่หวะเพิ่นว่า
อืม
จักแม่นบ่แม่นดอกว่าจำได้นี่
อืม
อืมจักแม่นบ่แม่นดอก ป้าหน่อยบ่มื้อนี้วันพุธยาย
อืม
ป้าหน่อยมาอยู่เป็นหมู่ละ เบิ่งเด็กน้อยเด็กก็เด็กน้อยสิมาเล่นแม่งนี่เฮาเสียเด้นี่
อืม
ห้ามมันมาเล่นนะเด็กๆนี่ มันยังแต่เล่นดื้อๆอยู่นี่เดี๋ยวกล้อง เดี๋ยวไม่ จะเสียนะ ไปข้างบนดีกว่า นะคุณยายเนาะ คุณยายก็ตื่นมาก็มานั่งประจำที่
อืม
ประจำหม้องเจ้าของนั่งเลยแหละ เพื่อสิได้ถ้ากินข้าวยามเช้า
อืม
แล้วเขาสิต้มข้าวเสร็จเนาะคุณยาย
<laughs>
ต้มข้าวเสร็จก็มาให้คุณยายกินอยู่ตรงนี้แหละ
อืม
ยายก็มีเพื่อนอยู่ตรงนี้แหละ อืมอืมออกไปล้างหน้าเองหรือผู้ใดพาล้างหน้ามื้อนี้
อืม
ยาย
ล้างหน้าเจ้าของนั่นแหละ
โอ้ล้างหน้าเจ้าของแสดงว่าเก่งแล้วล้างหน้าเจ้าของ
อืม
ให้ลองลุกย่างเบิ่งย่างเป็นบ่ย่างเบิ่ง
<laughs>
ยายลุกย่างเบิ่ง
อืม
เอ้ยลองลองลุกย่างดู โอ้หัวเราะเฉยๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ย่ามาภูผานี่เด้อจ้าเด้อเพื่อสิลงคลิปใหม่ๆโอ้ยฝุ่นเสียงนกเสียงหนูฮ้องเป็นบ่นๆอยู่
อืม
เสียงนกเสียงหนูฮ้องเป็นบ่นๆเลยยาย
อืม
เอาส่ำนี้แหละเอาคลิปสั้นๆนี่ละ